สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันใน พี วี พี นะครับ ผมได้เห็นประกาศแจ้งเข้ามานะครับว่ามีการแขวน ไอ ดี ครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งเกิดขึ้นอีกแล้วนะ เออ เมื่อสามวันก่อนผมเพิ่งจะทำคลิปซีรีส์คนโกงให้ดูไปเองนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ทำคลิปซีรีส์คนโกงเนี่ยแสดงว่าคนโกงช่วงนั้นเยอะมากนะ คือจะมีน้องๆนะครับคอมเมนต์หรือว่าสอบถามหลังไมค์มาเพียบเลยทีเดียวนะ คือคาดการณ์ได้เลยนะครับว่าช่วงนั้นๆเนี่ยจะมีคนโกงมากกว่าพัน ไอ ดี นะ คือเรียกได้ว่าเป็นหลักพัน ไอ ดี นะครับ เยอะมากๆนะก่อนหน้านี้ตัวเกมมีการประกาศแขวน ไอ ดี ครั้งยิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ Stage Event นะ ผมจำตัวเลขได้แม่นยำเลยนะครับว่า ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าครั้งนี้นะครับจะมีการทำลายสถิติเกิดขึ้นหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนหน้านี้ดีกว่านะครับอ่าน่าจะเป็น Stage Event นะอันนี้ใช่ครับจำได้เลยนะครับนี่ ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับอ่ะตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของ Stage Event นะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนานะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าผ่านไป สอง สัปดาห์แล้วนะครับอ่ะรอบนี้ก็น่าจะเป็น พี วี พี ล้วนๆแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับในส่วนของเลขที่ออกหกแปดศูนย์เจ็ด โอ้โหทำลายสถิติเรียบร้อยแล้วนะอะไรจะโกงกันเยอะขนาดนั้นนะครับ หกแปดศูนย์เจ็ด ท่านนะครับจริงๆน่าจะใช้คำว่าตัวนะอ่ะจริงๆไม่ใช่นะผมว่าน่าจะเป็นจำนวน ไอ ดี นะครับคือผมคิดว่าอ่าหนึ่งคนเนี่ยมันน่าจะต้องสร้าง ไอ ดี มาแบบหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบนะครับหรือไม่ก็หนึ่งต่อห้าสิบนะเออผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคือคิดว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะสำหรับจำนวนคนนะครับซึ่งน่าจะต้องใช้หน่วยเป็นตัวนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงดีกว่าว่าเฮ้ยเอาตัวเลขตรงไหนมาแขวน ไอ ดี กันทำไมมันดูเยอะเหลือเกินนะซึ่งอพอมีการแขวนไว้เป็นหลักพันเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่อีกนะครับ อันนี้มาถึงเนี่ยเห็นไหมยังอยู่นะครับคือมันต้องมีแหละคนที่แบบว่าหลุดรอดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปไล่ดูกันนิดนึงดีกว่าอ่ะอันนี้ถือว่าก็เป็นหน้าใหม่นะผมไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูป้ายแล้วกันเนอะว่าป้ายม่วงนะครับป้ายแดงนะครับถ้าเป็นป้าย U ต้องเป็น U ต่ำๆนะเหมือนไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นะครับอ่ะเห็นชัดเจนนะครับว่าอ่าเรียกได้ว่าเย้ยอำนาจนะครับเย้ยอำนาจตัวเกมเลยนะว่าแขวนใช่ไหมแขวนไปหกแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็ยัง รอดมาได้นะครับอ่ะเห็นไม่เห็นแล้วนะครับอ่ะหลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็น U สูงๆแล้วนะ อ่าในแต่ละลีกนะครับเราจะเห็นอันดับมีแค่ร้อยอันดับจริงๆมีมากกว่านั้นนะครับอ่าเพียงแต่ว่าเขาจะเห็นจำนวนสูงสุดแค่อ่าหนึ่งร้อยอันดับเท่านั้นนะ อันเนี้ยอย่างของผมเนี่ยอยู่เพชรหนึ่งนะครับอันดับที่สองร้อยยี่สิบสามโอ้จริงๆคะแนนเท่านี้เนี่ยควรจะขึ้นไปที่ Master สามได้แล้วนะเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นะครับค่อนข้างจะ คะแนนโหดมากนะครับคืออย่างที่บอกนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยคงอยู่บ้านเล่นเกมกันแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยคนก็เลยเล่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่า top ร้อยนะครับอ่ะเมื่อกี้ Master หนึ่งมีหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า Master สอง top ร้อยนะครับจะมีหรือเปล่านะ โอ้โหดูชื่อคนไทยแต่ละคนนะขออนุญาตไม่อ่านนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับเออพูดออกคลิปไม่ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนใหญ่จะเป็น L กันหมดแล้วนะครับก็เกมมันเปิดมานานนะส่วนใหญ่คนที่เล่นอยู่นี่มาจากซีซั่นแรกๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะขอมาดูในส่วนของ Master สามตัวนิดนึงนะคือก่อนหน้านี้จะเห็นเลยว่าเพียบครับใช้คำว่าเพียบเลยทีเดียวนะ อ่าทั้งคนที่แบบว่าโดนแขวนไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่ามันคาอยู่ในระบบนะครับ เอ้ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เยอะอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าหายไปเยอะนะครับเออหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น L หมดเลยนะครับโอ้โหผมนี่อยากจะขึ้น L เหลือเกินนะแต่ว่าเวลาเล่นก็ไม่ได้เยอะนะครับ เออได้หยุดก็อ่ะอันนี้ L นะครับ เฮ้ยแทบไม่มีแล้วนะก็เรียกได้ว่าน่าจะแขวนไปแบบ จริงอยู่เหมือนกันนะคือมันอาจจะมีรอดบ้างแหละคนที่แบบว่ามันเนียนจริงๆนะครับมันต้องมีแหละใช้วิธีการที่แบบว่าเนียนครับจนตัวเกมเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ครับอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะรอดเสมอไปนะอนาคตตัวเกมเนี่ยเขาอาจจะตรวจสอบได้นะครับคือผมเนี่ยเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่ามีคนนึงเนี่ยป้าย L นะครับอยู่ตำนานมาตลอดเลยนะแล้วสุดท้ายโดนแขวนนะครับปัจจุบันก็ไม่เห็นแล้วนะว่าหายไปไหนแล้วนะครับอาจจะแบบโดนถาวรไปแล้วหรือเปล่านะอ่ะซึ่งตามที่บอกเลยนะครับว่าเล่นด้วยวิธีปกติเนี่ยยังอยู่ครับ อันนี้ยังมีอยู่นะครับ อันนี้โอ้โหชื่อแบบว่าชื่อดีด้วยนะ อ่ะไม่พูดถึงดีกว่านะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับคือเรียกได้ว่าเยอะมากครับอ่ะขอดู ยู สามสิบเจ็ด ตรงนี้นิดนึงอ่ะตัวดี อ่ะตัวดีนะครับใส่เกียร์แม่นยำนะอ่ะเพิ่งทำคลิปซีรีส์ตีเพื่อนไปนะครับอ่ะมีตัวบินด้วยนะครับโอเคอันนี้ผ่านไปเลยนะครับอ่ะเราก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าคนโกงรอดยากนะถ้าจะเล่นต่อก็ต้องสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาโกงกันใหม่นะครับซึ่งก็เหนื่อยกันอยู่เรื่อยๆนะครับคือตามที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดโกงไปแล้วเนี่ยได้รูบี้มานะครับถ้าไม่ได้ขาย ไอ ดี ไปนะถ้าสมมติเล่นเองเงี้ยเปิดได้ตัวดีขึ้นมานะครับมันก็โดนแบนในอนาคตเนี่ยไม่คุ้มนะผมว่าได้ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่นะครับแต่โอเคบางคนอาจจะคิดว่าเล่นกันระยะสั้นๆนะครับแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเออตามที่ผมบอกครับว่าบางคนเนี่ยเขานิยมซื้อ ไอ ดี มาเล่นนะครับน้องๆเนี่ยเห็นว่า ไอ ดี ไหนมีตัวดีนะครับคือสร้างเองเนี่ยอาจจะเปิดไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วแบบว่าฮะซื้อดีกว่านะคือถ้าจะซื้อตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าซื้อได้แต่ควรจะซื้อกับกลุ่มที่เขาแบบว่า ซื้อสัตว์อ่ะคือสร้าง ไอ ดี มาแบบจริงจังนะครับหรือว่าเขาซื้อ ไอ ดี ที่แบบว่าเป็นของของแท้นะครับเออไม่ใช่ของปลอมนะเออซื้อของแท้มานะครับแล้วก็เอามาขายต่ออะไรประมาณนี้ราคาอาจจะแบบสูงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอจะมั่นใจได้เนอะดีกว่าไปเสี่ยงนะครับซื้อกับ ใครก็ไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆนะครับบางทีขายกันห้าวอสิบวอเงี้ยยี่สิบวอนะครับเออเด็กๆเห็นว่าเฮ้ยเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับปรากฏว่าจับต้องได้ใช่ไหมนะครับเออเล่นได้แค่อาทิตย์เดียวประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าคิดว่ายี่สิบวอนะครับเล่นกันได้ หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หนึ่งเดือนก็ว่ากันไปนะคือบางคนซื้อไปเนี่ยเขาก็อาจจะวัดใจเนอะว่าแบบว่าเฮ้ยอาจจะโดนแขวนไม่นานนะอ่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะอันนี้รอได้นะครับแต่บอกเลยว่าหลังๆเนี่ย คือลองคิดดูนะ ไอ ดี มันเยอะเป็นหลัก ห้าพัน หกพัน เงี้ยเขาไม่มีเวลามานั่งดูหรอกบางทีเนี่ยถาวรไปเลยนะครับอ่ะน้องๆก็ เล่นนะครับด้วยวิธีที่ปกติดีกว่านะคืออย่างที่บอกว่าเกม Line Ranger เปิดยาวๆครับคือมักจะมีคนบอกว่าพี่คนโกงเยอะขนาดนี้ทำไมเนี่ยเกมยังอยู่ได้เกมมันควรจะต้องปิดไปแล้วนะครับ คือเกมค่ายไลน์เนี่ยเขาเปิดยาวนะครับเปิดยาวนะอ่าโดยเฉพาะเกมที่แบบว่าเป็นของเขาเองไม่ได้มีการอ่าซื้อลิขสิทธิ์นะครับอย่างบางเกมเนี่ยมันมีการซื้อลิขสิทธิ์ของเขามาถ้าต้นทางเนี่ยเขาไม่ได้ทำต่อเงี้ยอ่าหรือว่าเขาไปขายให้บริษัทอื่นต่อเงี้ยมันก็โดนปิดไปนะอันนี้เป็นเรื่องปกติของเกมหลายๆเกมนะครับที่ซื้อเขามานะ อ่าบางเกมนี่คือเขาทำเองนะครับ อย่างค่ายไลน์มีหลายเกมครับก็อยู่ได้ยาวนานนะอ่ะอย่างเงี้ยเราก็เห็นนะครับว่าอ่าโคโรโบเรนเจอร์นะครับมาแบบเดือนเว้นเดือนนะยังถามกันอยู่เยอะนะครับว่าพี่โคโรโบมาเมื่อไหร่นะครับอ่ามาเดือนเว้นเดือนนะครับ อ่าเรนเจอร์ตัวใหม่ก็อ่าจะมาในวันสุดท้ายของเดือนนะอ่ะบางเดือนก็อาจจะมาไวนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องดูประกาศจากตัวเกมนะครับอ่าว่ามันจะมาวันไหนนะคือทุกเดือนเขาจะมีการแจ้งครับว่าอ่าวันปิดซ่อมบำรุงฐานทัพของรอบเดือนนั้นเนี่ยเป็นวันไหนอ่ะเดี๋ยวของรอบนี้มันเป็นสามสิบเอ็ด มีนานะครับ นี่เลยครับบอกเลยนะครับ อ่าผมอาจจะเอา ไอ ดี นี้มาแนะนำเป็นตัวอย่างไม่ได้เต็มร้อยนะเพราะว่าเติมนะครับแต่น้องๆที่ติดตามนะครับ ไอ ดี ผมมายาวนานเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่า ไอ ดี นี้เนี่ยกบของผมเนี่ยไม่ได้ใช้การเติมเงินแต่อย่างใดเลยนะครับอ่าคือมีแค่ช่วงระยะเวลานิดเดียวเองนะครับที่ผมเนี่ยหากบแดงแปดดาวไม่ได้นะคือไม่มีปั้นแล้วนะครับไม่มีมาปั้น Ranger แล้วนะผมก็เลยใช้กาชาพอยต์นะครับเปิดไปนิดนึงนะอ่ะตอนนั้นก็จะมีกบดำนะครับเพิ่มเข้ามาประมาณสัก อ่าสี่ตัวอ่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะอ่ะนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นกบที่ผมเนี่ยหามาเองเลยนะครับจากวิธีการเล่นแบบสายฟรีเนี่ยแหละอ่าก็ไปดู ไอ ดี สอง สาม สี่ ห้าและหกได้นะครับ อ่าซึ่ง step พื้นฐานเนี่ยมันควรจะต้องเป็น อ่าสามเดือนนะครับสามเดือนได้หนึ่ง max นะอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับถ้ามากกว่านี้แสดงว่า step การหาของเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีละหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับหรือไม่ก็ดวงน้อยไปหน่อยนะในการเล่นกระดานนะครับอาจจะแบบเหมาเยอะไปสักนิดนึงอ่าแต่ถ้าเกิดดวงดีเนี่ยไม่ต้องเหมานะครับแล้วก็เก็บได้ตาม step เนี่ยสามเดือนหนึ่ง max ครับแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยบางทีไม่ถึงสองเดือนนะคือตัวเกมเนี่ยเขาแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมถึง ruby ตอนแรกๆเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับคือพอมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นกาชา point อะป้อมแตกโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะอันนี้คือผมมาเล่นให้ดูเนี่ยเพื่อเช็คดูนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีพวกคนโกงอยู่บ้างไหมนะครับ เออคือมันเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับโอ้โหอันนี้ตัวบินสองตัวเลยนะ อ่ะขึ้นมาที่ Master สามแล้วนะครับ โอเคอ่ะเล่นไปให้จบเลยผมว่าสัปดาห์นี้นะครับ ไอ ดี นี้เนี่ย อ่า Master สองก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะ อ่ะแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ อ่ามันยังมีนะครับขนลุงนะครับจากในส่วนของ เอ่อดาวกบอ่ะดาวกบปิดไปแล้วอ่ะดาวกบมันรอบสุดท้ายของวันนี้มันจะเป็นสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะครับ อ่ะตัวบินสองตัวครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเจอตัวบินสองตัวเนี่ย ทีมผมจะมีปัญหาไหมคือพอเขาใช้ตัวบินสองตัวนะครับภาคพื้นเขาก็จะเหลือแค่แปดใช่ไหมทีมภาคพื้นผมก็จะแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วดูนะครับว่าป้อมเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะบึ้มกันง่ายๆนะครับเอาผมวัดออกดีกว่า เออเหลือห้าสิบหกเปอร์ครับมีความเสี่ยงนะ นี่สบายๆครับ คืออย่างที่บอกเลยนะครับว่าเอาภาคพื้นเนี่ยให้แข็งแกร่งเป็นหลักก่อนนะครับ อ่ามันก็จะทำให้ อ่าทีมของเราเนี่ยสู้ศัตรูได้ไม่ยากนะครับ อ่ะบินมาบินมานะครับเราก็ดูจังหวะนะครับอันนี้ดูนะครับนี่นี่ครับไอตัวนั้นนี่บินก็มานะครับโดนคริสามสี่คริไปหมดครับ นี่บอกแล้วนะครับว่าใช้มูลผีจีนตัวเดียวนะครับก็เอาอยู่นะเพียงแต่ว่าภาคพื้นต้องแข็งแกร่งแค่นั้นเองนะครับ อ่ะตัวเกมนะครับแขวนไปหกแปดศูนย์เจ็ดอ่ะเราจำตัวเลขกันเอาไว้นะใครเป็นเหยื่อในนั้นบ้างนะครับก็ลองมาแจ้งกันได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลงเล่นๆที่เพจ TKrangers Game Zone นะครับ อ่ะทีมนี้มีความเสี่ยงที่จะแพ้นะคือภาคพื้นนี่ พอๆกันเลยนะครับอ่าอ่ะแต่เขามีเคโรโรไม้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคือผมมีตัวของเจ้า ซากุระนะครับ ซากุระเนี่ยเป็นชื่อตัวละครที่โหลมากนะผมบอกเลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยถ้าจะมีตัวละครโคโรโบเรนเจอร์นะครับที่เป็นซากุระอีกนะเออคือปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะมีสามซากุระแล้วนะครับอ่ะผมไม่แน่ใจนะน่าจะมีซากุระจาก Street Fighter อันนี้หนึ่งนะครับแล้วก็จากซากุระวอลนะครับอันนี้สองนะแล้วเหมือนจะมีซากุระอันนึงอ่ะผมจำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจว่าซากุระจากอันไหนอีกนะครับ เอ่อจาก ยากุซ่าหรือเปล่าเฮ้ยผมนึกไม่ออกละนะครับเอออาจจะมีอีกก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผม search หาให้ดูเลยนะครับนี่ระหว่างนี้นะครับคือเรามี มือถือหลายเครื่องนะครับ ก็จะ search หาข้อมูลเนี่ยเห็นไหมตัวบินนะครับ อ่ะมากันสองตัวนะครับคือบางทีเกียร์มันก็ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ เราก็ฆ่าได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะซากุระนะครับ ซากุระที่เป็นชื่อตัวละครโดยตรงนะครับ อ่ามีนะครับนี่ซากุระตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับอ่าหนึ่งตัวนะแล้วก็ซากุระจาก Street Fighter นะครับอ่ามีสองตัวเท่านั้นนะครับอ่ะที่เขาชื่อ ซากุระนะครับ อ่ะไม่แน่อนาคตเดี๋ยวมีอีกผมบอกเลยนะครับว่าเป็นชื่อที่ค่อนข้างจะโหลนะ เออเผลอๆโคโรโวน่าจะมีตัวละครซากุระอาจจะมาอีกก็ได้นะครับ เอาวันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้นะอ่าน้องๆครับเล่นกันด้วยฝีมือดีกว่านะมันจะได้อยู่กันได้ยาวนานนะครับเพราะผมบอกได้เลยว่าสภาวะวิกฤตนะครับของทั่วโลกตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ยาวนานนะไม่แน่นะน้องๆอาจจะได้แบบปิดเทอมกันเกินพฤษภาไปก็ได้นะครับอาจจะไปเปิดทีนึงอีกทีนึงเนี่ยน่าจะเป็นไม่แน่นะครับอาจจะไปแบบกันยาสิงหาอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นโกงครับเรามีเวลาเล่นเกมอยู่บ้านอีกยาวนานนะอันนี้ต้องรอดูนะครับในอนาคตผมนี่พูดเผื่อสถานการณ์เอาไว้นิดนึงนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าหยุดกันยาวๆเราจะได้มี ไอ ดี ที่เล่นกันสนุกๆนะได้เจอกันหลายโคลาโบนะครับเอาวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะว่าแขวนไปนะครับเรียกได้ว่าสุดๆเลยนะครับหกแปดศูนย์เจ็ดนะ พี วี พี พรุ่งนี้สถานการณ์ของคะแนน อาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกที่โกงเนี่ยมันถูกแขวนไปเยอะแล้วนะครับคะแนนอาจจะไม่ไม่ไม่สูงขนาดนี้นะแต่อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะสูงหนักมากกว่าปกตินะแต่ตามที่บอกครับว่ามันอาจจะสูงเพราะว่าคนเข้ามาเล่นกันเยอะครับนี่ top ร้อยนี่ซัดไป สี่พันสองร้อย แล้วอันนี้เป็นคะแนนเกณฑ์คะแนนนะครับของช่วงตัดลีก พี วี พี แล้วนะเออเรียกได้ว่าอันนี้คือมาเกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ยังอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะโดนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวคงจะมีคนแจ้งอย่างแน่นอนนะไม่น่าจะรอสายตาตัวเกมนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ